สวัสดีครับทุกคนตอนนี้นะครับผมอยู่ที่ซูเปอร์มาร์เก็ตแห่งนี้ครับนี่ Wegmans นะครับโอ้โหที่นี่เนี่ยนะครับอายุอานามเนี่ยนับไปนับมาแล้วเนี่ยร้อยกว่าปีแล้วนะครับเพราะว่าซูเปอร์มาร์เก็ตแห่งนี้นะครับสร้างขึ้นตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบหก นะครับจนถึงปัจจุบันนี้นะครับก็มีทั้งหมดเนี่ยร้อยกว่าสาขาแล้วนะครับไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับเขาบอกว่าจากข้อมูลที่เจอมาเนี่ยนะครับซูเปอร์มาร์เก็ต Wegmans เนี่ยนะครับโอ้โหเขาเคยได้รับการจัดอันดับว่าเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตที่ดีที่สุดในประเทศสหรัฐอเมริกานะครับแล้วก็พนักงานที่นี่เนี่ยมีความสุขมากนะครับสวัสดิการเนี่ยดีมากเป็นอันดับต้นๆของประเทศสหรัฐอเมริกาติด top สิบแบบโอ้โหหลายปีซ้อนเลยทีเดียวนะครับสำหรับการเป็นบริษัทที่น่าทำงานด้วยนะครับอ่ะที่นี่นะครับเขาบอกว่ามีพวกผักผลไม้เอาหงอาหารต่างๆเนี่ยนะครับกว่า แปดหมื่น รายการเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันครับว่า Wegmans เนี่ยนะครับมีอะไรน่าสนใจบ้างตอนนี้นะครับผมอยู่ที่สาขา Woodbridge นะครับทางตอนเหนือของเวอร์จิเนียเราเข้าไปดูข้างในกันครับที่เห็นตรงนี้นะครับเป็นรถบังคับนะครับใครที่ไม่สะดวกจะเดินนะครับอย่างเช่นผู้สูงอายุหรือว่าคนที่ต้องใช้ไม้เท้าใช้รถเข็นนะครับสามารถมาใช้รถอันนี้ได้นะครับพอเราไปนั่งปั๊บเราสามารถบังคับเองได้เลยในซูเปอร์มาร์เก็ตในห้างหลายๆแห่งที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับก็จะมีบริการครับมีป้าย now hiring ด้วยครับนี่กำลังรับสมัครพนักงานนะครับ น่ามาสมัครจัง ดอกทิวลิปสดๆจากต้นนะครับเพิ่งตัดมาเลยช่วงโควิดนะครับเห็นห่างกันประมาณหกฟุตองุ่นไร้เมล็ดนะครับปอนด์ละประมาณสองเหรียญส่วนด้านนี้ก็เป็นเบอร์รี่ต่างๆนะครับ หลากหลายมากเลยอะ อะโวคาโดของโปรดผมเลยนะครับอันนี้เป็นอะไรอะซาลซ่านะครับแล้วก็มีกัวคาโมเล่ด้วยนะครับอะโวคาโดที่ปรุงรสนะครับอาหารเม็กซิกันนะครับกะหล่ำดอกที่สามารถกินได้แบบสดๆนะครับ หน่อไม้ฝรั่ง บรอกโคลี onion นี่คือซูกินี่นะครับปอนด์ละสองเหรียญนะครับแล้วก็มี yellow squash อันนี้มันคืออะไรวะอันนี้มันกินยังไงอ่ะไม่ไม่เคยกินเลย เดี๋ยวไปหาข้อมูลก่อน มะเขือเทศลูกเต่งมากเลยแตงโมนะครับเขาขายเป็นลูกนะลูกละประมาณแปดเหรียญครับก็คือประมาณสองร้อยสี่สิบบาทนะครับหั่นก็มีนะครับผักต่างๆนะครับขิงข่าตะไคร้ถั่วลันเตาจิคาม่าจิคาม่าจิคาม่าคือมันแก้วนะครับอันนี้คล้ายๆกระทกลกเหมือนกันนะแต่เป็นกระทกลกสีเขียวแล้วก็มีอาร์ติโชกนะครับอาร์ติโชกเนี่ยของเวียดนามอ่ะไปทำชาอร่อยมากเลย Brussels sprout ที่ไทยเนี่ยนะครับ baby carrot แบบนี้ขายกันประมาณร้อยกว่าบาทสองร้อยอ่ะแต่ที่เนี่ยขายเก้าสิบเก้าเซนต์นะครับก็คือประมาณสามสิบบาทขิงสับตะไคร้สับผักชีสับอันนี้เป็นเซตเครื่องเทศต่างๆนะฮะของเยอะอยู่นะว่าไปของเยอะอยู่นะเมื่อกี้ลองเปิดพจนานุกรมดูคำว่า fennel นะครับเขาบอกว่า fennel เนี่ยแปลว่ายี่หร่านะครับอ๋อหน้าตามันเป็นแบบนี้คือเรื่องพืชผักเนี่ยผมไม่ค่อยมีความรู้นะครับถ้าใครมีความรู้เพิ่มเติมก็ช่วยบอกกันมาด้วยนะฮะอย่างอะโวคาโดเนี่ยนะครับเขาจะขายเป็นลูกอย่างเวลาเราเราหยิบอะครับเราก็สามารถหยิบใส่ถุงได้เลยนะครับอยากได้กี่ลูกก็ใส่ไปเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ไปกดเอาป้ายเป็นเป็นสติกเกอร์มาแปะถุงนะครับซึ่งเขาก็ให้เราเนี่ยบริการตัวเองนี่เลยครับอยากชั่งน้ำหนักหรือว่าจะระบุจำนวนก็ได้เลยสมมุติเราดูอะโวคาโด เขาขายเป็นลูกใช่ไหม เขาก็ถามว่าเราเอากี่ลูก สมมุติว่า สาม ลูกปั๊บ กด enter ไปแล้วสติกเกอร์ก็จะออกมาแบบนี้เลย ก็คือเขาต้องใช้ชีวิตกันด้วยความเชื่อใจนะครับที่นี่นะครับ อย่าโกงกันฮะ วันวันก่อนอะผมมาแล้วผมก็ลองลองลองใช้ไอ้เครื่องนี้ก็กดไปตามที่เราจะซื้อว่าซื้อกี่ลูกอะไรเงี้ย แล้วก็ต้องเลือกเลือกกดให้ถูกด้วยว่าเป็นสินค้าอะไรนะครับ เพราะว่าแต่ละอย่างมันก็ราคาต่างกันนะเนาะ ตอนที่ไปที่แคชเชียร์ที่เนี่ยมันก็จะมีแบบเป็นเคาน์เตอร์ให้เราจัดการแบบเช็คเอง ไม่ต้องมีพนักงานมาเฝ้าอะไรเงี้ย เราก็อย่าโกงนะครับ ก็ต้องซื่อสัตย์กันไป เฮ้ยใครอยากซื้อผักไปปลูกเองก็มีอ่ะ อันนี้ก็จะมี basil ก็คือเป็นแนวพืชพวกตระกูลแบบโหระพากะเพราใบแมงลักอะไรพวกนี้สักอย่างเนี่ยผักชีอะไรก็มีอยู่ในเซตนี้ด้วยเหมือนกันนะครับ วางตัวนี้นะครับ ก็ใครอยากซื้อไปปลูกเองก็ได้ มะนาวก็จะมีสองแบบนะครับ อันนี้เป็นเลมอนนะครับ ลูกสีส้มๆแบบนี้เลมอนนะครับ ส่วนถ้าเป็นลูกสีเขียวแบบนี้เขาเรียกว่า lime นะครับ แบ่งกันอย่างชัดเจนเลยนะครับว่าอันนึงเป็นเลมอน อันนี้เป็น lime ถึงโซนเนื้อนะครับ เรามาดูกันบ้างว่าตรงนี้เนี่ยเขามีเนื้ออะไรน่าสนใจบ้าง pork roll แฮมนะครับ นี่คืออะไร turkey นะคอไก่งวงฮะแฮมนะครับก้อนเบ้อเริ่มเลย sausage มากมายนะครับไส้กรอกนะครับ หมูเนื้อต่างๆนะครับ ตรงนี้เอาไปสำหรับไปทำสเต็กเลย นี่ทำเบอร์เกอร์นะครับเห็นไหมเป็นแบบนี้ปั๊บเราไปทอดได้เลยนะ ไก่งวงนี่เลยมาเป็นตัวนะครับ นี่ใครจะซื้อไก่งวงไปทำนะครับ ซื้อไปเป็นตัวได้เลยเนี่ยตัวละเท่าไหร่ยี่สิบหกเหรียญสามสิบเจ็ดเซนต์ lamb lamb คือแกะนะครับ อันนี้ก็กึ่งสำเร็จรูปแหละนะครับ เอาเข้าเวฟนะ ทั้งห่อเนี่ยนะครับ สามารถเอาเข้าเวฟได้เลยนะครับ เสร็จได้เลย อ้าว นี่คือ Thai style red curry chicken คือแกงแดงก็คือพะแนงวะต่อไป ต่อไปซีฟู้ดบ้างแล้วเฮ้ย lobster tail หาง lobster มีหอยต่างๆนะครับ clams oyster กุ้งนี้ นี่คือหอยหอยเชลล์อ่ะ ชิ้นใหญ่มากเลย ขายเป็นปอนด์นะ ราคาเท่าไหร่คูณสามสิบไปนะครับ Rainbow Trout ที่แล่มาแล้ว แซลมอนจากแอตแลนติกนะฮะ ตัวใหญ่อยู่เด้อ อุ้ย งงไหมก่อน งงไหมหนึ่ง กุ้งเผา chicken ซูชิก็มีอาหารญี่ปุ่นก็มีพิซซ่ากึ่งสำเร็จรูปครับ เราเอาไปเข้าเตาเองเสร็จเลย ส่วนโซนนี้นะครับสองข้างเนี่ยก็จะเป็น plant based food นะครับ ก็คืออ่าเป็นอาหารที่เราจะไม่ใช้เนื้อนะครับ ก็คือจะใช้ผักอย่างเช่นเบอร์เกอร์เป็นอะไรต่างๆเนี้ยก็คือเขาจะเอาพืชเอาเห็ดแทนอ่าเบอร์เกอร์ที่เป็นเนื้ออะไรเงี้ยเป็นต้นนะครับ เยอะอยู่นะ คือสังเกตดูว่าที่นี่ครับจะมีหลายอย่างให้เลือกมากเลย แต่ที่ไทยอ่ะมีไม่ได้เยอะเท่านี้นะครับสำหรับ plant based แล้วก็มีดอกไม้ชุ่มชื่นหัวใจ ดอกไม้นี่แหละดูไม่ค่อยเหมาะกับเราเท่าไหร่เราเดินไปดูอย่างอื่นดีกว่า ตรงนี้เนี่ยเป็นโซนถั่วครับทุกคนดู เนี่ยมีถั่วมากมายนะครับ แล้วก็ถ้าเราอยากจะได้ถั่วไหนนะครับ แล้วก็หยิบถุงมา มีถุงนะฮะเราหยิบถุงมาแล้วก็ เอามาใส่ได้เลยแล้วก็กดเอาตามใจชอบนะครับนี่อุ้ยเจอไข่อีกแล้วนะครับนี่ไข่เยอะมากอันนี้เขาแช่เย็นไว้นะครับไข่เนี่ยมันจะมีทั้งสีขาวแล้วก็สีน้ำตาลอันเนี้ยเมื่อก่อนเว้ยตอนที่มาอเมริกาครั้งแรกอ่ะคือตอนนั้นอ่ะเห็นไข่สีขาวอ่ะคิดว่าเขานิยมกินไข่เป็ดกันแต่จริงๆแล้วไข่สีขาวก็เป็นไข่ไก่เหมือนกันมันมีทั้งไก่ที่ไข่ออกมาเป็นสีขาวแล้วก็ไข่ออกมาเป็นสีน้ำตาลครับแถวเนี้ยเป็นโซนขนมอ่ะเยอะมากเลยอ่ะไม่รู้ว่าจะพาไปดูขนมอะไรดีเด้อเป็น Pringles แบบเป็นหยักนะครับที่ไทยยังไม่ไม่เห็นเลย Pringles แบบเป็นหยักส่วนฝั่งนี้จะเป็นพวกพาสต้าซอสพิซซ่าต่างๆนี่เออตอนที่ผมมาอเมริกาครั้งแรกอะตอนนั้นผมมา Work and Travel นะฮะมาทำงานที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งนะครับเป็นเป็นคาเฟ่อยู่ใน Virginia Aquarium นะครับแล้วก็ผมทำพิซซ่าด้วยผมมั่นใจว่า skill การทำพิซซ่าผมเนี่ยไม่แพ้ใครเลยนะครับก็มีแป้งพิซซ่ามาใช่ไหมเรานวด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 แล้วก็เอาเป็นซอสมะเขือเทศแบบเนี้ยไม่แน่ใจว่าอันไหนแหละแต่มันหน้าตาแบบเนี้ยเป็นแบบซอสมะเขือเทศเข้มข้นอะละเลงลงไปแล้วก็ใส่เครื่องแล้วก็เอาเข้าเตา คือเขาจะใช้เป็นซอสมะเขือเทศแบบที่ไม่ใช่ซอสมะเขือเทศทั่วไปที่เรากินกับไข่เจียวเป็นแบบเข้มข้นเข้มข้นน่าจะใช่แหละนี่คืออันนึงที่ผมแบบ proudly present มาก Uncle Ben เนี่ยลุงเบนเขาจะมีข้าวแบบนี้มาเป็น boil in bag นะครับเมื่อเราแกะออกมาเราจะเจอถุงข้าวมันเป็นถุงใสๆที่เหมือนมีรูจิ้มอะไรสักอย่างเนี่ยแหละคือสำหรับใครที่หุงข้าวไม่เป็นนะอย่างผมเองอะตอนมาอเมริกาครั้งแรกเหมือนกันที่บ้านอะไม่มีหม้อหุงข้าวแล้วก็จะทำกับข้าวกินเองอะหุงข้าวไม่เป็นเราใช้อันนี้ครับเราเอาถุงออกมานะแล้วก็เอาหย่อนลงไปในน้ำเดือดอะแล้วต้มแบบนั้นเลยต้มทั้งถุงเลยอะประมาณสิบนาทีอะไรนี่นี่เขาเขียนบอกว่าเออประมาณสิบนาทีเอาถุงขึ้นมาแบบเทออกมาได้กินข้าวเลยง่ายมากง่ายมากจริงๆเจอนี่เลยเจอมาม่า มาม่ารสไก่ มาม่ารสหมูสับมีต้มยำกุ้งนะครับเอาจริงวันนี้เนี่ยนึกไม่ออกเลยว่าจะซื้ออะไรดีนะครับแต่ว่าอยากจะโชว์นะครับว่าเวลาเราไปเช็คเอาท์จ่ายตังค์เองเนี่ยทำยังไงนะครับผมเลยเนี่ยไปหยิบนี่มาสตรอเบอรี่นะครับกล่องใหญ่อ่ะลูกก็ใหญ่มากเลยเดี๋ยวเราไปเข้าแถวรอจ่ายตังค์กันดีกว่า โอเค เมื่อกี้ก็จะเห็นนะครับว่ามีพนักงานบอกครับว่าเอ้ยตอนนี้มีคิวว่างแล้วหมายเลขไหนเราเข้ามาได้เลยนะครับเมื่อกี้เขาบอกว่ายี่สิบห้า ยี่สิบหกว่างได้มาตอนนี้ก็อยู่ที่เคาน์เตอร์ยี่สิบห้า Get start นะครับโดยการสแกน item เราสแกนตรงนี้ไป เอ้ย
Five ninety-nine.
เรียบร้อยขึ้นมาปั๊บนะครับเสร็จแล้วเราก็เอาใส่ถุงได้เลย นี่เขาบอกว่าเราใช้เงินสดไม่ได้ตรงนี้เนี่ยเขาไม่รับเงินสดนะครับจ่ายบัตรเท่านั้นนะครับสแกนเสร็จก็ touch pay now ปั๊บจะมาเช็คไหมไม่เป็น no thank ไป
Your total is six fourteen.
อ่าแล้วครับทีนี้
Please select your payment method.
บัตรไป insert ไปปั๊บ เอาการ์ดออกเรียบร้อย approve เรียบร้อยเสร็จครับ ผม
Please remember to take your receipt.
นี่
Thank you for shopping at Wegmans.
เห็นไหม เขาบอกว่าอย่าลืมเอาใบเสร็จออกไปนะครับเอามาแล้วเรียบร้อยแล้วก็หยิบของเราออกมาด้วย ของออกมาปั๊บ เห็นปะต้องใช้ความเชื่อใจนะครับคือหยิบเองจ่ายเองเรียบร้อยนะครับแล้วก็เดินออกมาจ้าจริงๆแล้วเนี่ยนะครับเราสามารถจะเข็นรถเข็นออกไปข้างนอกได้เลยนะฮะนี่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 อันนี้อันนี้คือตู้เช่าหนังเช่า ดี วี ดี ต่างๆเงี้ยแล้วก็เช่าตรงนี้แล้วก็มาคงมาคืนได้ตามสะดวกนะครับคืออย่างผมเองเนี่ยเวลาไปต่างประเทศนะครับชอบไปเดินดูข้าวของไปเดินดูตลาดเดินดูซูเปอร์มาร์เก็ตอะไรเงี้ยเพราะว่าเวลาเราไปอะไรแบบเนี้ยเราจะคือคือมันจะทำให้เราเห็นว่าเขากินอยู่ยังไงเขากินอะไรกันจริงๆเนี้ยมันจะต่างจากบางทีเวลาเราไปพวกสถานที่ท่องเที่ยวเขาจะ set up มาเพื่อนักท่องเที่ยวไงแต่เนี้ยคนท้องถิ่นเขาใช้กันจริงๆกินกันจริงๆนะครับอ่ะโอเควันนี้ผมลาไปก่อนแล้วกันนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าดูกันว่าผมจะพาไปไหนนะครับสวัสดีครับ